เค้กสีตรังครับ มาซื้อของฝากกลับเชียงรายซะหน่อยนะครับ นี่ฮะ เค้กสีตรัง เลือกเอาครับ จะมีแบบต้นต้นตำรับเป็นอย่างนี้มีของฝากเมืองตรัง แต่ถ้าเป็นผลไม้จะเป็นแบบนี้ อืม เขาเรียกว่าเป็นเค้กอะไรนะเค้กเค้กเขื่อนโบราณ
เค้กเค้กเมืองเค้กเมืองตรัง
คือถ้าไม่กินก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะไม่ต้องไปแกะ
เค้กเมืองตรังอ๋อสูตรดั้งเดิม
อันนี้มันคือไอ้
เพราะว่ามันอยู่ได้หลายวันเราซีนนะไม่ใช่สด
อันนี้ อ๋อ
ถ้าไม่กินก็ตั้งไว้เหมือนที่ร้านขายนี่แหละ
อันนี้สูตรดั้งเดิมเลยนะฮะ
ค่ะสามรสแล้วนั่นแหละ
สามรสดั้งเดิม
ไอ้นั่นเต้าซอสามสองร้อย
อืม
อันนั้นน้องมีหลายรสนะ
มีหลายอย่างเลย
เดี๋ยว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 ถอยมาก่อน
ขนมเปี๊ยะ
เอาดูเลยดูเลย
เนี่ยแต่ผมอันนี้อันนี้
ถอยออกมาคือฝนมันตกมันยาย
โอ้มีหลายรสเลยเนี่ย
นั่นแหละน้องรู้ว่าจะรสอะไรนะมีไส้เปลือกมีไส้เปลือกมีรวมรส
อืม
เป็นพริกไทยนี่นะคะ
ของฝากเมืองตรังครับ อืม
หาตังค์เลยค่ะ
อันนี้อันนี้เป็น
หาเรื่องนะ
อ๋อเป็นผลไม้นี่กล่องสองร้อยร้อยร้อยเก้าสิบ
ต้องมีรวมอันนี้จะมีผลไม้อยู่ใน
มีลูกเกดจะมีผลไม้รวม
อืม เอ่อแต่อันนี้ กินไว้อันนี้ไว้นานกว่าอันนี้ไม่
ใช่ค่ะอันนี้มันซีนไว้นานกว่าอันนี้จะแบบสดกว่าแต่ก็กี่วันได้อะ
อันนี้ไว้ เอ่อ
บริโภคก่อนเจ็ดสิบสองได้อยู่
เจ็ดสิบสองก็ธันวา
อ่าได้อยู่
อ๋อ ของฝากเมืองตรังครับ
นั่นแหละ เลือกดูค่ะเลือกเรามาให้นะ
นี่เป็นขนมจีบสังขยา
โอ้
ไอ้นี่ไอ้นี่สังขยาลูกตาลไอ้นี่สังขยามะพร้าวไอ้นี่ลูกตาลไอ้นี่ของห้าสิบ
อันนี้สังขยา
เพราะมันมีลูกตาลอยู่ข้างในด้วยไอ้นี่มีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างในด้วย
เอ่อ
สังขยา ได้กี่วันประมาณสี่วัน อย่าไว้นานไม่ได้เพราะมันสด
เค้กเมืองตรังครับ
อันนี้ของห้าสิบห้า ถ้าปกติมันสี่ห้าแต่นี่จะมีมะพร้าวอันนี้มีลูกตาล
อะไร คุณ คุณอยู่อันนี้อะไรเอาอะไรเต้าหู้ล่อๆอืม
ขาว เอาค่ะ
อ๋อคุณนกเหมาเยอะเลยฮะ โอ้อันนี้เอ๊ะอันนี้อันนี้อย่างอันนี้แต่ใด
อันนี้สามอันร้อย
สามร้อย เดี๋ยวแม่เอาของอันนี้อีกสามพันร้อย
เอานะ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
เอาสามร้อย
อ่าอันสาม
สามอันร้อย
สามพันร้อยใช่ไหม
สามเอาสามอัน
มีมีกี่รสไหมเอาสามรสเลย
เอาสามเอารวมเอารวมรสตัวเอารวมรสมันได้อันนี้
เอารวมรสเอารวมรสอ่า
เอารวมรสอันนี้อันนี้อันนี้
เนี่ยมันมีหลายอย่างเลือกเอาเองนกไปดูข้างหน้าแต่ไปหยิบเลยมีไส้เผือกมี
โอเค
อันนี้นี่
อะไรหลาย
อันนี้อันนี้มัน
เนี่ยไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้าเผือก
โอ
อัน
มีเค็ม
้
เอออ่ะนี่นี่หนึ่งนี่คือหนึ่งอ่ะ
อืมสามพันร้อย
อ่ะหนูเอาอันนี้
อืม
ของน้องสามกล่องอ่ะเดี๋ยวใส่ถุงใหญ่ให้
กล่องเมืองตรัง
ใส่ถุงใหญ่
เหมาเยอะเลยครับ
หนูสี่ร้อย
ไอ้นั้นลูกมันหกบาทน้อง
ปอเปี๊ยะ ไส้มะพร้าวเตยหอม ใครมาตรังก็มาซื้อได้นะฮะ
แต่ถ้าถูกไปฝากของนี่นี่ได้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 
นี่ด้วยใช่ไหมของน้องนี่ด้วย
อืม
นะ
เด็กผลไม้พิเศษ โอเค วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศของฝากเมืองตรังแล้วกันนี่ครับ ของฝากเมืองตรัง ทุกเทศกาลนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ใครมีมาตรังก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากแล้วกันนะครับ